สวัสดีค่ะพี่น้องทางไกลทางไกลอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด ใช่วันนี้วันหยุดยายดาวต้องไปช้อปปิ้งค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปนะคะก็ สถานการณ์ก็ยังไม่ อะไรอะทรงตัวใช่ไหมยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่เราก็ มี กลัวบ้างนะคะวันนี้ ไม่มีรองเท้าใส่ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยบอก คุณพี่บอกต้องไปซื้อรองเท้าแล้วไม่มีรองเท้าใส่ที่มีอยู่ในตู้นี่คือใส่ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเราอ้วนเท้าเราก็อ้วนตามค่ะพี่น้องจ๋า ได้มาคู่เดียวค่ะจริงๆว่าอยากจะซื้อสักสองคู่แบบร้านปกติที่เขาขายอย่าง ไม่มีไซส์ยายดาวเลยค่ะยายดาวไปเดินหาซื้อรองเท้าแบบนานมากค่ะเดินแบบจนเหนื่อยจนแบบเอ้ย หรือเราจะยังไม่ซื้อเอ้ยแต่ถ้าเราไม่ซื้อเราก็หน้าร้อนปีนี้เราก็ไม่มีรองเท้าใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบงั้นเดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอดี เจอค่ะขึ้นไปชั้นบนได้มาคู่หนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้เลิศเรอ perfect ค่ะก็พอใส่ได้นะคะยายดาวก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันค่ะ ให้ดูกันค่ะว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างเฉพาะเสื้อผ้านะคะไม่รวมอาหารของกินเอารวมอาหารของกินก็ได้ ซื้อกิมจิหัวไชเท้ากิมจิมา1แพ็คค่ะหัวกิมจินะคะแล้วก็ ซื้อ ทาน ซูชิค่ะ ซูชิอันนี้เป็นของอาหารเกาหลีนะคะซูชิเกาหลีค่ะถามว่าแซ่บไหมรสค่ะ อร่อยค่ะซูชิเกาหลีนี่ก็อร่อยนะคะ อันนี้เป็นโลซูชินะคะถือว่าโอเคอร่อยมากนะคะแล้วก็จะนำเสนอแล้วนะจะนำเสนอแล้วนะดูนะดู <laughs> อยากได้ส้นสูงค่ะคุณผู้ชมขาแต่ว่าไม่มีค่ะ ได้ไม่ส้นสูงค่ะแต่ว่า มันใส่เท้าเราได้อะตรงนี้มันมีซิปใช่ไหมเขาถามว่าคุณจะเอากล่องไหมยายดาวบอกไม่เอาค่ะขี้เกียจทิ้งเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นอะไรที่แบบแยกขยะทิ้งแบบคือแบบโอ้ยขี้เกียจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ชมกันนะคะ ถอยใหม่ป้ายแดงค่ะ ร้านนี้เขาจะราคาค่อนข้าง สูงนิดนึงค่ะแต่ว่ายายดาวชอบไปจนแบบเขารู้จักแบบยายดาวแล้วค่ะ รอแป๊บนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบ <laughs> โอ้ยไปช็อปมาเดินสะดุดเท้าตัวเองเจ้าค่ะ รองเท้าคู่นี้นะคะอยู่ที่ 6,160 เยนถือว่าไม่แพงค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ นี่ค่ะ อยากได้ส้นสูงค่ะเพราะว่ายายดาวเป็นคนเตี้ยใช่ไหมเวลาเราใส่กางเกงอย่างเงี้ยกางเกงเราจะยาวออกมาใช่ไหมคะเราจะใช้รองเท้าช่วยแบบให้เราสูงขึ้นแต่ว่ามันไม่มีค่ะก็เลยเอาแบบนี้มา แล้วมันใส่ มันมีซิปข้างหลังค่ะเราสามารถ แหกอันนี้ออกได้ค่ะรูดซิปแล้วก็แหกแหวกตรงนี้แล้วก็ใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ รอดูอนาคตให้มันผอมแล้วเราค่อยมาซื้อใหม่เนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็กำลังพยายามอยู่นะคะพี่น้องคะที่ไม่ได้ทำ YouTube ไม่ใช่ว่าท้อหรือว่า ไม่อยากทำแล้วไม่ใช่นะคะยังคิดถึงพี่น้องทุกคนเลยค่ะยังชอบทำ YouTube อยากจะทำ YouTube แต่ช่วงนี้ที่หายไปเนี่ยเพราะว่า ออกกำลังกายค่ะคนอ้วนออกกำลังกายเวลาเราออกกำลังกายแล้วเวลาเราเหนื่อยแล้วเราตอบคอมเมนต์พี่น้องไม่ไหวค่ะ ถ้าเราจะแบบตอบคอมเมนต์แบบปั๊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 บอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยทำแล้วครั้งหนึ่งแล้วสรุปเอ้ยมันไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปให้ใครก็คือแบบไปให้เต็มที่เลยค่ะก็เลยตอนนี้ก็มีหยุดไปบ้างนะคะไม่ว่ากันนะคะแต่ถ้าได้ลงคลิปก็ จะเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะตอนนี้ก็คงจะค่อยๆทำไปก่อนนะคะเดี๋ยวเอาไว้ให้หุ่นสวยก่อนแล้วก็จะ ทำคลิปเยอะๆค่ะยังรักทุกคนเหมือนเดิม คิดถึงทุกคนเลยค่ะ ให้ดูข้างเดียวก็ไม่ได้เนาะต้องให้ดูสองข้างเนาะค่ะเนาะ นี่รองเท้ายายดาวค่ะ ถอยใหม่ป้ายแดง ไปเดินดูตั้งนานคิดว่าวันนี้จะไม่ได้แล้วนะรองเท้าในที่สุดเราก็ได้มาตั้งหนึ่งคู่นะคะ ชิ้นต่อไปคืออะไรคะ ชิ้นต่อไปนี่ค่ะ เราจะเอามาใส่เล่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทานทันทาน <laughs> ปิดพุงยายดาวไม่มิดหรอกเนาะเนี่ยตัวนี้ มันจะเป็นสายเดี่ยวใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแขนอันนี้ค่ะ ตัวนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันคิดว่ามัน แขนยายดาวใส่ไม่ได้หรอกค่ะตรงนี้เนาะมันแคบแต่ว่ามันมีกระดุมเราสามารถเปิดกระดุมได้อันนี้ยายดาวจะซื้อมาใส่เล่นค่ะตัวนี้ไม่แพงนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,190 เยนค่ะตัวนี้นะคะสายเดี่ยวเกาะอกนะคะ สายรูดได้ไหมรูดได้อีกหรือเปล่าถ้าใส่ได้เราก็ใส่ถ้าใส่ไม่ได้เราก็เก็บอีก เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ อย่าซีเรียสค่ะ อันนี้เราก็ซื้อมาเราก็แบบใส่ได้เราก็ใส่ใส่ไม่ได้เราก็เก็บเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราผอมเราก็ใส่ก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อไหมเสื้อผ้ายายดาวเนี่ยซื้อมาแบบโอ้โหจะหาไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ยค่ะเราลืมไปเลยเอ้ยเรามีเสื้อตัวนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาให้ชมอะไรที่มันดอกดอกยายดาวชอบมากค่ะที่มันมีดอกนะคะ ไม่ใช่ดอกทองนะคะ ดอกไม้ค่ะ <laughs> ทานทันทาน อันนี้เห็นแบบโอ้ย เห็นปุ๊บเฮ้ยทำไมสวยจังเลยอยากให้พี่น้องชมค่ะเนี่ยขาเขาเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะสวยไหมยายดาวชอบอะไรที่มันเป็นดอกดอกค่ะดอกไม้นะคะไม่ใช่ดอกทองนะคะอย่าคิดมากค่ะ นี่ค่ะ จะใส่สบายมันพริ้วมากเลยค่ะตัวนี้ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงค่ะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 9,900 เยนค่ะกางเกงตัวนี้นะคะเฉพาะตัวนี้ 9,900 เยนค่ะ เราก็ได้ทำการลองใส่ดูแล้วว่าเราใส่ได้ไหมเราใส่ได้ค่ะเราก็เลยเอามานะคะแต่ขามันเป็นกางเกงพลิ้วใช่ไหมขามันจะยาวเราต้องหารองเท้าส้นสูง มาใส่แต่ว่าเราก็ ไม่มีรองเท้าส้นสูงเนาะ ก็ไม่เป็นไร ใส่มันลากๆก็ได้นะคะเนาะ เห็นปุ๊บปิ๊งปั๊บเลยค่ะเนี่ย ชอบไหมคะชอบไหมคะ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมา <laughs> โอ้ย นำเหนือแค่นี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าก็ไปช็อปมาอาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะไปซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็จะทำปิ้งย่างตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะเราก็จะไปกินลมชมวิวหน้าบ้านกันอีกค่ะปกติ อยู่สองคนจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ส่วนมากจะก็จะ ยกน้ำเก๊กฮวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปนั่งเอาบรรยากาศเมื่อวานไปซื้อร้านเนื้อมา ร้านขายแบบเนื้อสัตว์โดยตรงเนี่ยค่ะ เขาจะทำเป็นยากินิกุที่เขาผสมทะเลมาแล้ว ผสมรสชาติมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เรามาปิ้งมันจะอร่อยมากค่ะ แล้วก็แบบไหนที่เราต้องมาปิ้งใส่เกลือเอาเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายแบบหลายอย่างมากค่ะ แต่ร้านเป็นร้านเนื้อที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ เนื้อเขาหรือว่าหมูอร่อยมากค่ะ อร่อยทุกอย่าง ยายดาวก็ขอจบคลิปไปก่อนแล้วค่ะพี่น้องขา วันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ก็ยังเหมือนเดิม รักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยหรือโตหรือเตะ ไม่ใช่นะคะ คืออยากจะลดความอ้วน คือแบบเนี่ยเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่แล้ว รองเท้าก็ไม่มีใส่แล้วค่ะ เรามัวแต่เพลิดเพลินมีความสุขกับที่เราได้ทำ YouTube ที่เราได้กินนะคะ ก็ถึงเวลาเราต้องเอามันออกแล้วค่ะ คอยดูว่าเราจะเอาออกได้สักเท่าไหร่ค่ะ ก็ขอกำลังใจพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ